ง่ายมากๆของการมี bass box DSP Mercury นะคะ การมีซับหลุมยางอะไหล่การมีตัว AI Box ที่ทำให้ช่วงเวลาน่าเบื่อขณะรถติดของคุณ เปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่ดีและไม่น่าเบื่อนะคะ
มีจอ มีเพลง มีหนัง มี YouTube มี Netflix เพื่อสร้างความสันทนาการในชีวิตบนรถของคุณนะคะ
สวัสดีค่ะวิวีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับรถ Honda Civic FE รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่เข้ามาขออัปเกรดชุดลำโพงของเรานะคะ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะลำโพงคู่หน้าและหลังเป็นแยกชิ้นนะคะ ซึ่งสามารถติดแยกชิ้นทั้งคู่หน้าคู่หลังได้เลย ลูกค้าก็เลือกติดตัวนี้นี่เลย เป็น Mercury R62 นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดูมีของหรือเปล่ามีของก่อน ไม่มีเพราะว่าปิดไปแล้ว <laughs> สรุปว่ารถคันนี้นะ ติด Mercury R62 ลำโพง2ทาง5นิ้วนะคะ ประกอบด้วย tweeter เสียงแหลมกับเสียงกลาง 5 นิ้วนะคะ ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง แล้วก็ที่สำคัญนี่เนื่องจากรถคันนี้มีซับหลุมยางอะไหล่ก็เลยติดซับหลุม M150 ให้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากเพราะว่ารถคันนี้ติดตั้งเบสอีก2ชิ้นเลยคือ bass box DSP ของเรานะคะ แล้วลูกค้าก็บอกว่าผมชอบเบสมากผมไม่พอใจผมชอบฟังอะไรที่มันแบบ ตบๆหนักๆและรถคันนี้มีซับหลุมไม่มีหลุมยางอะไหล่เราก็เลยเสนอว่าติดซับหลุมยางอะไหล่ด้วยเลยซึ่งทำให้เบสมาเยอะและสะใจมากสำหรับ bass box นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นที่รู้จักดีแล้วก็ฮิตมากในเวลานี้นะ คือ bass box DSP 4.8 XC ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า 5 in 1 เราเรียกว่า bass box มหัศจรรย์เพราะว่า 1 เขาเป็นลำโพง วูฟเฟอร์ให้เสียงเบสนะคะ 2 เขามี amplifier ในตัว 3 คือเขามี DSP ด้วย แล้วก็4อะไรอ่ะ 4 เขาสามารถให้เราฟังเพลงที่มีคุณภาพเทียบเท่าระดับ High Res ผ่านบลูทูธได้นะคะแล้วก็ 5 เราสามารถต่อบลูทูธจากมือถือฟังผ่านลำโพงตัวนี้ได้เลย นะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อ front คือไม่ต้องผ่าน front ก็ลูกค้าสามารถเลือก ฟัง2 option ก็ได้ จะไปฟังผ่าน front หรือต่อเชื่อมบลูทูธผ่านตัวนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใช้แนะนำเชื่อมตัวนี้ง่ายกว่า แล้วเสียงก็ดีกว่าด้วยนะ เมื่อมี bass box DSP ตัวนี้แล้วทำให้ลูกค้าสามารถติดซับหลุมยางอะไหล่ได้ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มแอมป์เพิ่มเติมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตัว bass box ตัวนี้มันมีช่อง channel นี้
แล้วที่ไหน
channel ที่ 6 channel ตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถให้เราต่อ
ใช่ครับตรงร้านมิลานครับร้านเครื่องเสียง
output ออกไปเชื่อมกับตัวซับหลุมยางอะไหล่ได้เลย ไปดูซับหลุมยางอะไหล่ค่ะ แล้วให้ดูว่า ติดได้จริงๆเนี่ย แล้วเขาก็ลากสายเนี่ยค่ะ ไปเชื่อมต่อเข้าไปหา bass box เลย นะคะแดมรอบคันด้วย คันนี้ต้องเสียงดี sub box อยู่ตรงนี้ อยู่ใต้เบาะมองแป๊บนึง ตรงนี้ใต้เบาะมองไม่เห็นนะ ไม่บอกก็ไม่รู้ ยกเว้นแต่คนเท้ายาวอะที่มันจะติดนั่งหลัง สามารถติดได้ที่ใต้เบาะ โอ๊ยโอ๊ย รู้แล้วกำกับอยู่นั่นแหละแทบจะไม่ใช่วีวี่แล้ว เอาล่ะเมื่อรู้แล้วว่ารถคันนี้ติดตั้งลำโพงอะไรบ้างเสียงรถคันนี้แน่นอนว่าต้องดีมากนะคะโอ้และที่สำคัญเรื่องหนึ่งนี่รู้ป่าวว่าคืออะไรสงสัยดิอันนี้คือนวัตกรรมใหม่แห่งโลกเลยนะเขาเรียกว่า Advanced AI 4 นะคะตัวนี้เป็นกล่องอัจฉริยะ AI Box นะคะสามารถปลดล็อกหน้าจอเดิมของรถเนี่ยให้เป็นหน้าจอ Android ได้เลยอะตื่นเต้นปะไม่ตื่นเต้นอะดิตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยมันเป็นกล่องที่คุณแค่เสียบไปกับ USB ตรงนี้ของรถแล้วก็ทำให้จอในรถของคุณน่ะเป็น Android ได้เลยเล่น YouTube ดู Netflix ทำอะไรทุกอย่างได้เหมือนมือถือเลยแต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือรถคันนั้นต้องมี Apple CarPlay อยู่นะคะวิธีการคือแบบนี้นี่เป็นหน้าจอเดิมของรถนะคะพอเปิดมาปุ๊บเราก็ไปที่ช่อง Apple CarPlay เสร็จแล้วเห็นปะคุณก็มี YouTube เลยละง่ายมากคือง่ายแบบโคตรชนิดที่แบบโคตรง่ายก็แค่กล่องเดียวเสียบสายเข้ากับ USB ก็ทำให้คุณสามารถดู YouTube ได้เลยไม่ต้องวุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงหน้าจอฟอนต์ จอเดิมกับรถรุ่นของ Honda FE เนี้ย มันชัดมากเลยอะแล้วเสียงก็ดีมากๆ
และจงมองฉัน
ก็เป็นอะไรที่ ใหม่จริงๆวิวีไม่เคยคิดว่าบนโลกนี้จะมีไอ้กล่องเล็กๆไซส์ประมาณ 2x2 นิ้ว แล้วก็ทำให้คุณไม่ต้องวุ่นวายกับการไปหาหน้าจอ Android ที่มันตรงรุ่นมาเปลี่ยนกับรถแล้วก็คุณไม่ต้องไปรื้อรถด้วยแค่เสียบกับ USB เองอะ ฟังเพลงไหม ฟังเพลงดีกว่าว่ามี bass box กับ sub หลุมเนี่ย2ตัวแล้วเสียงจะเป็นยังไงบ้างเราจะต่อผ่านบลูทูธใช่ไหม ของมือถือฮีโร่ ก็กลายเป็นเราฟังเพลงจากDSP Bass Box เราก็ดู GPS ได้
แล้วก็เรื่อง Memory ที่หน้าจอได้
อันนี้เป็นตัว control ของเบสซับหลุมอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ ของ Bass Box DSP ที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา Bass Box ของเรา สามารถปรับจูนเสียงผ่านแอปพลิเคชันได้เลย และเร็วมากด้วย ปิดลำโพงอื่น นี่ปิดหมดเลย เห็นปะ
เราเปิดแต่เบส
นี่เปิดฝั่งขวา นี่เปิดฝั่งซ้ายหน้า ให้เปิดแต่เบสเหรอ อ่ะ นี่ ยินปะ ตุบตุบ
อันนี้คือ bass box
นี่ bass box
อ่ะ
นี่
อันนี้คือเบสข้างหลัง
เบสซับหลุมนี่มันหนักกว่าจริง เปิดสองตัวนี่
อันนี้ต้องใช้วิธีจูนที่เข้าใจนิดนึงให้มันรับกัน เห็นไหมระดับจะไม่เท่ากันอยู่
ปรับ รีเลย์ได้ Equalizer นะ พอแล้ว เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงนี้ ง่ายมากๆของการมี Bass Box DSP Mercury นะคะ การมีซับหลุมยางอะไหล่นะคะ การมีตัว AI Box ที่ทำให้ช่วงเวลาขณะขับรถหรือเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าช่วงเวลาน่าเบื่อขณะรถติดของคุณ เปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่ดีและไม่น่าเบื่อนะคะ คุณสามารถมีจอ มีเพลง มีหนัง มี YouTube มี Netflix เพื่อสร้างความสันทนาการในชีวิตบนรถของคุณนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติม สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าติดต่อมาที่ Mirage RP หรือโทรเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย